นี่ก็ต้มเนื้อ ต้มเนื้อเศษเนื้อเอ็น เนื้อเอ็นเนื้อเอ็น ต้มเปื่อยๆ กินกับข้าวสดน้ำนอนๆครับต้มเหมือนกัน ก็ทำแกงส้ม
มีเรื่องเสียหายค่ะ
โดยนี้น้ำยาขนมจีนครับ
นี่คือผลกระทบนะ
นี่แกงเมื่อเช้าแกงพริก
ที่ แม่ค้าลาวคนหนึ่งนะคะได้พานักท่องเที่ยวเขาว่าซั่นนะ
แกงพริกเมื่อเช้า อ่านี่ข้าว
ที่เขาไป
พวกนี้มันเป็น
ไปเที่ยวเจ้า
นี่พวกน้ำพริกน้ำยาเอ้น้ำแกงขนมจีนแถวใต้นะครับนี่นะแกงพริกปักใต้
กินเยี่ยง แต่กลับมาด่าเขาของเขา
อันนี้แหวกแนวหน่อยนึงมันจะเป็นสไตล์ของทางอีสานครับพอดีผมอยากผมก็เลย ไปซื้อมาจากตลาดแล้วมันไม่ เข้าคอมันไม่อร่อย ผมเลยมาทำเองผมว่ามันจะดูดีกว่าอร่อยกว่า นะ เลยซื้อมาต้มกินเอง ซื้อมาหนึ่งร้อยทำได้สองหน เพราะผมกินคนเดียวก็ดังนั้นผมไม่กินเนื้อ ผมก็กินคนเดียวผมก็ว่าอร่อยอยู่นะ กินตรงนี้ต้มเปื่อยๆหน่อยเพราะเราควันมันน้อยอายุก็เหลือน้อยนะ <laughs> อ่ะอันนี้ก่อนก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับฝาก ช่องพี่หลวง Channel หน่อยนะครับ พี่หลวงเอก Channel หลวงเอก Channel ครับผม